เดินทางมาถึง เดินมาเรื่อยๆ ก็มาถึงห้องนี้ what what the for what this room dear?
It's a mess room where officers relax.
อ๋อ
That's a bar for drink and talk and eat.
offices ก็เลยพา กันมา
And that's a pantry in there where they, they cook the food, they put the food in there and then serve them in here.
โอ้นั่งพักผ่อนหย่อนใจซะหน่อยนะคะ เพราะว่าเที่ยวชมเรือจนเหนื่อยพอสมควรอยู่นะคะ เพราะว่าเรือลำไม่ใหญ่แต่ว่ามีที่ให้ดูเยอะแยะค่ะ ไหน คุณแป้งลองเสริมขึ้นมาดูสิคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีค่ะ
Mm-hmm.
ดีแบบไหนเอ่ย
Yeah.
<laughs> คือขนาดเรือมันลำไม่ใหญ่นะเครื่องยนต์กลไกมันเยอะ many many thing in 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 the boat, in the ship. I mean that the motor, engine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
เนี่ย electric
Mm-hmm.
สายไฟอะค่ะ สายไฟแบบ
Yeah, electricity.
เออระบบท่อก็แบบไอ้นี่เยอะมาก
Yes, yes.
อืม
วันนี้ถือว่าโชคดีมากนะคะ พวกเราได้ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์กลไกของเรือ มาพานำชมเรือนะคะ นั่งอยู่ข้างๆของเรานี้นะคะ ก็คือสามีฝรั่งของเรานี่ จะเคยทำงานด้านเรือมาเป็นเวลา สิบห้า ปีค่ะ
The motor, the engine, everything like that.
Yeah, I used to, yes.
Yes. เรา เคย
Not on something like this.
อืมแกก็เคยเคยทำมาอยู่นะคะ ถ้าพูดถึงเพราะว่าเขาทำงานด้านเครื่องยนต์กลไกของเรือมา สิบห้า ปีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เรือนะคะ ที่อยู่ในบริสเบนนี้นะคะ เรามาถึงแล้วนี่มันก็ถือว่าพวกเครื่องยนต์กลไกของเรือนี่ มันเยอะแยะไปหมดนะคะ อลังการงานสร้างค่ะ นี่นะคะเรามาเห็นเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้เครื่องยนต์ของเรือนะคะ คือเราก็บอกว่าเครื่องใหญ่จังเลย แต่สามีฝรั่งของเราบอกว่ามันยังไม่ใหญ่นะ จริง ๆ แล้วถ้าเรือใหญ่เนี่ยมันจะใหญ่มากกว่านี้นะคะ อันนี้มันก็ไม่ไม่ถึงกับว่าใหญ่นะคะ เพราะว่าแกก็เคยทำงานบนเรือมาเป็นช่างยนต์กลไกของเรือมาสิบห้าปีนะคะ แกก็รู้ Dear dear what is for? I don't know what is for on a ship maybe. โอ เค
Uh, crane,
เครน
crane.
อ๋อเครน อันนี้เป็นเครนนะคะ
I'll take the crane about.
อืมอืม นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ที่พวกเรามาเที่ยววันนี้นะคะ โอ้
ทำไมหนูอยู่นั่น
My dear, you explain for me what is this for?
It's an engine.
Oh, engine of the boat.
Yeah.
Wow, why very big like this? นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ของของเรือนะคะ
It was an adventure.
อ๋อ very big.
Mm-hmm.
Oh, how about at that the
It's got the uh, things and these and these two opposite operate the uh, control the valves, letting the steam in.
Um steaming.
Steam, it's steam.
Steam, the steam.
Steam.
โอ้กล้องตึง
One, two.
Yeah.
โอเค
นี่นะคะ พวกเราก็เลยมานั่งพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นห้องพัก
นั่งกินขนม
เป็นห้องพักในเรือนะคะ
เอาหมดแล้วพระเจ้า
เอาก็ไปเอาน้ำเราเป็นห้องพักที่อยู่ในเรือนะคะ เราก็เลยมานั่งพักผ่อนซะหน่อยนะคะ
อืมอืมอร่อย
Put the food.
อ๋อ pantry.
Yeah. And this is the
Oh.
officer's mess.
หืม Oh.
That's a bar, serve alcohol.
Oh, for relaxing time here.
Yeah.
แสดงว่าผนังอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับที่นอนนี้นะคะ ก็แข็งแรงนะคะ
อืม
Oh, look at that, the
นั่นอะไรคะ
yeah, the engine.
Mm, that's a switchboard, that.
Switchboard.
Yes.
How you call switchboard, not engine?
Mm, electrical.
Oh, electrical.
Uh, same as here.
Yeah, electrical.
This is a pump. Um,
The pump for the water or for what?
yes. Suck from the water, yes. And pump it.
Water, fresh water.
Yes. This one's for fresh water, yes.
Oh, this here, the tank. Can you see? The tank of hot water or
Ah, it's a compass.
oh, compass.
Yes, but we were ordinary compass, that's what it spins fast speed.
Oh, fast speed.
Yes, I don't know if that was on the ship originally, it would have been, it would have been put on later on.
อืม
อื
โอ้มันมันจะต้องมี compass เยอะๆ เพราะว่าไม่งั้นก็จะหลงทางใช่ไหม
อืม อ่ะ ต้องมีแบบว่าดูด้วยกันอย่างนี้เหรอดูว่าแบบอันนั้น
อืม อันนี้เวลาเวลาเรือเร็ว
อ๋อ
That's
speed เราก็ไม่รู้นะ แต่ก็ฟัง เพราะว่า
อือฮึ
บ๊อบบี้นี้เขาเคย ทำงานที่เรือมา
Have to go up.
ก่อน
Yeah, go up.
เขาเคยทำงานที่เรือมาก่อนนะคะ ก็เลยแบบเราก็เลยแบบศึกษาหาความรู้กับแกไปด้วยนะคะ
First aid, yeah.
That's the first aid room.
Yeah, first aid room.
อ๋อ อ๋อ
เขาก็มีไว้ครบครันนั่นแหละ
อืม
ขนาดเรือลำไม่ค่อยใหญ่ก็มีไว้ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องพยาบาล
เขาเปิดพัดลมไปด้วยนะเนี่ย
อืม โอเค dear
ดีมากค่ะนะคะ
we walk down walk downstairs flight center flight center
อะไรเหรอต่อยมวยเหรอมวยเอามวย
ไม่รู้
มวยไทย
<laughs> flight center
บ่ายโมงแล้วนะหิวข้าวนี่
อ๋อ
Kitchen
in the kitchen. ว้าว โอ้ ห้องครัวก็ห้องใหญ่นี่
อ๋อ
Yeah.
Yes. ขนาดเรือลำไม่ใหญ่นี่ห้องครัวก็ห้องใหญ่นะ
อ๋อ อืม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 
Mm-hmm.
โอ้ they all thing.
Mm-hmm.
Oh, at that time they the cook to cook for you or you cook yourself, everybody in the ship.
Everybody. Yeah. Everybody in the ship.
Oh, that's good.
You go down here to get
แสดงว่าได้ทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยห้องครัวนี่
อื ม
a wheel is downstairs so we know. This is we want a bus or something.
อ่า แกรู้เรื่องหมดนะ เพราะว่าแกทำงานอยู่
อืมอืมแกอยู่ที่เรือมาก่อนไง
สิบห้าปี
อืมดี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 
What do you want to explain?
Yes, I want you to explain. You are the expert.
Well, this is well, this is a chart table to keep the maps.
Oh, keep the map.
A map.
The map.
So yeah, and mark on where we go.
อ๋อ กางแผนที่ออก
Mm-hmm.
Mm.
เพื่อไม่ ให้หลง
And this is what for?
That's a compass.
อ๋อ
โทรเลขเหรอ
เข็มทิศ
โอ้ยใหญ่ขนาดนี้ เลยเหรอ
Compass, so we know what direction to go.
อ๋อ
I look through there.
Campus. Oh, have never seen that.
Campus
Well, there it is there.
Mm.
very big.
There. You see it in there?
Wow. Oh.
You see, see how thing was.
Oh.
And that's when they want to speak to the bloke downstairs.
Mm-hmm.
Hey, you!
อ๋อ
Oh.
Mm-hmm.
Hey you.
It sits there.
Oh, hey, you give me a glass of water.
Yes.
Give me the food, please. It's the room of home. Captain.
Captain or navigator, whoever's navigating stays up here.
อืม
Mm. This is what, what is what is for?
Same, same as this.
Oh, same.
Compass.
Oh.
Mm-hmm.
ขึ้นอยู่ แต่เราต้องหาก่อนว่ามันขึ้นตรงไหน
ไป นู่นหนูเห็นมันอยู่บันไดอยู่ข้างนอกว่ะ
Yes, upstairs.
เออไป
Uh, what is this tank? Big tank. What is this?
What's that?
Yes.
That's a funnel. When you burn the coal and oil, all the gas goes up there.
Oh. Oh, smoke.
Smoke.
อ๋อโค
Mm.
โคนั่นคือถ่านหิน
เออ coal coal
เออ
coal.
โค
Yes. เป็นเชือกทอดสมอนะคะ เวลาทอดสมอ นี่ก็เป็นเครื่องจักรของเรือนะคะ เครื่องจักรของเรืออยู่ตรงนี้นะคะ
เนี่ยตรงนี้สวยมากนี่
มาเห็นการต่อเรืออยู่พอดีนะคะ ก็เลยแบบมาถ่ายทำการต่อเรือซะหน่อยนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกันกับ เนี่ย ปืนอะไรต่างๆที่เขาเอาไว้บนเรือของเขานะคะ เขาก็มาละวางไว้ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้สวยมาก
โอเค
ยืนยืนตรงกลางอะค่ะแล้วถ่ายไป
เราได้พูดโทรโข่งลงไปข้างล่างของเรือด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมาชมค่ะ
อันนี้เป็น speaker นะคะสำหรับพูดลงไป เพราะว่าเราอยู่ข้างบนนี้ ข้างล่างก็จะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน เราจะต้องมี speaker แบบนี้เห็นไหมคะ ท่อมันจะลงไปแบบนี้ เราก็จะพูด Hello, give me the glass of water please. Okay, thank a lot.
อันนี้คือเข็มทิศเขาน่าจะแบบเอาไว้บอกทางคนที่เป็นกัปตันอยู่ข้างล่าง ห้องที่เราไปลองขับเรือค่ะ
ใช่ โอเคใช่ แต่ว่าถ้าพูดถึงอันอันนี้มีคนทำงานอยู่ตรงนี้อีกคนนึง อย่างนี้เพื่อที่จะ
ก็คือไว้สื่อสารเนาะ
ใช่ แต่ตรงนี้นี่ก็คือมันจะได้มันจะได้แบบเป็นท่อลงไปเสียงจะลงไปข้างล่างนะคะ ท่อนี้นี่ลงไป พูดอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็เป็นลำโพงลงไปข้างล่างนะคะ สมัยก่อนนี่มันไม่มีโทรศัพท์ที่จะ
อืม
กิ้งก้างหากันเนาะ เครื่องยนต์กลไกของเรือนี้นะคะ ที่พิพิธภัณฑ์เรือของเรานี้นะคะ โดยที่ว่ามีพ่อใหญ่ฝรั่งของเรานะคะ สามีฝรั่งของเราก็แกเคยทำงานด้านเรือมาก่อนนะคะ แกก็จะรู้เรื่อง แกก็อธิบายไปด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ Dear come on come to me please yes <laughs> yes you say that thank you for okay
Thank you.
Yes thank you for watching <laughs> yeah ตอนนี้ก็กำลังดูเรือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ